สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมทุกคนเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้เป็น Secret Room พิเศษหน่อย เพราะผมมีแขกรับเชิญนะฮะ เป็น Secret Room Special นะฮะ ขอต้อนรับคุณหมอกุ๊กไก่นะฮะ แพทย์หญิง Natchaya ไมตรีเวชจาก Natchaya clinic นะฮะก่อนอื่นเลยเท้าความนิดนึงว่าคุณหมอกุ๊กไก่เนี่ยเป็นผู้ที่ expert มากในเรื่องการดูแลผู้หญิง โดยเฉพาะน้องสาวใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่เลยค่ะ ค่ะ
หลายๆคนเลยมักจะมีคำถามมาถึงผมเกี่ยวกับเรื่องความฟิตความกระชับเนี่ยนะเวลาผมสอนให้ผู้หญิงฝึกขมิบคุณหมอรู้ไหมผมสอนไปหลายร้อยคนมาก
ค่ะ เป็น เอฟ ซีดูอยู่ค่ะดู
ถูกวิธีไหมถูกวิธีไหมฮะ
ถูกค่ะจริงๆการขมิบทำได้หลายอย่างเลยเทรนเนอร์วิกสอนเนี่ยก็คือแบบเลิศค่ะเลิศ
ถูกนะเพราะว่าผมไปฟังมาหลายที่มากทีเดียวเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ทีเนี้ยพอพูดถึงเรื่องการขมิบแน่นอนว่าเกิดมาจากสาเหตุที่ว่าผู้หญิงหลายๆคนหลายๆอาชีพมีสภาวะน้องสาวที่ไม่ฟิตกระชับอาจจะเกิดภาวะช่องคลอดหลวมมีลมสวนออกมาเวลามีเซ็กนะฮะหรือบางคนผ่านการมีบุตรมาหลายคนกลุ่มเหล่านี้ที่ผมเอ่ยมาเนี่ยคือกลุ่มที่ควรจะทำ
ค่ะ อืม อืม
repair หรือเปล่า
กลุ่มที่จะทำ repair นะคะจริงๆแล้วคือกลุ่มที่ไม่มั่นใจถ้าใครที่เรียกว่ามีเซ็กส์แล้วไม่มั่นใจเนี่ยสามารถที่จะทำได้หมดบางคนที่แบบว่าเอ้ยต่อให้ไม่มีลมไม่มีอะไรแต่ไม่ค่อยถึงสักทีอะมัน
เกี่ยวเกี่ยวด้วยเหรอฮะถ้าหลวมจะทำให้ไม่ถึงจุดสุดยอดเออ
อ่า
ความเข้าใจผมนะผมจะคิดไปซะว่าถ้าไม่ถึงจุดสุดยอดคือมันไม่ไปโดน G-spot มันไม่ไปโดนปากมดลูกมันไม่ไปโดนคริสตอลิส
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วพอหลวมเนี่ยโอกาสที่จะโดนที่จะเสียดสีมันก็น้อยลงไงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าผู้หญิงที่หนึ่งเลยคือไม่มีความมั่นใจสองเลยคือแม้แต่ไม่ถึงก็ตามส่วนเรื่องหลวมอะไรเงี้ยเรารู้กันอยู่แล้วว่าถ้ามันหลวมมากเนี่ยการทำ
ก็น้อยลง
repair เนี่ยมันช่วยซึ่ง repair เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ผ่าตัดมันมีการใช้เครื่องเลเซอร์ด้วยหรือมันมีการฉีดด้วยเออเยอะมากเลยค่ะ
เออเยอะมากเออผมถามนิดนึงอันนี้อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะฮะขออนุญาตหน่อยอย่างเวลามีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยถ้าเกิดกรณีหลวมขึ้นมาเนี่ยผู้ชายจะรู้สึกผู้ชายจะรู้สึก
<laughs> อ่ะ ค่ะ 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 รู้สึกใช่ไหมคะ
แล้วผู้หญิงเนี่ยรู้สึกไหม
ผู้หญิงก็รู้สึกค่ะ
ใช่ไหมมันจะชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
ผู้หญิงก็รู้สึกใช่โดยเฉพาะเวลาที่แบบน้ำหล่อลื่นมันเยอะๆด้วยอะค่ะเออแล้วมันหลวมเนี่ยผู้หญิงก็จะรู้สึกว่ามันแบบบางทีคือมันไม่รู้สึกอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าเพราะกุ๊กไก่อะเรียกว่าบางคนเรียกเราว่าศูนย์กีแห่งชาติ
เยอะๆเออเออเออ อืมอืม <laughs> ใช้ใช้ศัพท์ใหม่วัยรุ่นมากนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะต้องขอบคุณพี่ๆ
อืม
แอล จี บี ที ที่บัญญัติศัพท์นี้
ตั้งตั้งคำว่ากีขึ้นมาให้เป็นคำสุภาพ
ใช่ใช่ทำให้เราสามารถที่จะพูดได้อะไรเงี้ยทั้งๆที่มันเป็นเรื่องที่เราควรพูดค่ะคือที่เขาเรียกอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอ่ะมีนวัตกรรมหลากหลายมากในการช่วยให้ผู้หญิงเนี่ย
<laughs> อ่ะ
happy with love
with love and with sex ด้วยนะฮะ
อืม อ่ะ ใช่ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ
ก่อนที่จะไปถามว่าวิธีการ repair หรือวิธีการดูแลน้องสาวมีอะไรบ้างเนี่ยนะฮะผมอยากรู้ก่อนเลยว่าสาเหตุจริงๆแล้วอะมันมาจากอะไรบางคนบางคนคิดว่ามีเพศสัมพันธ์บ่อยหรือเปล่าที่จะทำให้น้องสาวหลวมหรือบางคนคิดว่าเฮ้ยทำอาชีพบางอย่างเช่นหมอนวดหรือโยคะหรืออะไรเงี้ยเกี่ยวไหม
อืม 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 อืมเกี่ยวค่ะสาเหตุถ้า เอาแบบองค์รวมเลยนะคะ ถ้าเรามองเนี่ยสาเหตุนะคะก็คือว่าความดันในช่องท้องเนี่ยมันเยอะขึ้น อะไรที่ทำให้ความดันในช่องท้องเยอะขึ้นเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเราเบ่งอะเนาะ
เหมือนเราเกร็ง
ตรงนั้น ใช่เหมือนเราแบบเออเบ่งมีลมข้างในอย่างเงี้ย
อ๋อ
เบ่งเกร็งเนี่ยมันก็จะทำให้น้องตรงนั้นเนี่ยซึ่งอยู่ในอุ้งเชิงกรานเนี่ยมันหลวม ส่วนเรื่องอื่นที่เรารู้กันอยู่แล้วแหละ การขนาดมันใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ขนาดมันไม่ proper ของผู้ชายใหญ่
มันไม่ไม่ไม่ balance กันผู้ชายใหญ่ไป
ใช่ของผู้ชายใหญ่หรือของเล่นของเล่นบางทีมันอันใหญ่
สำหรับผู้หญิง เกี่ยวใช่ไหมครับ
เกี่ยวค่ะ
อ้าวถ้าอย่างนั้นการมีเพศสัมพันธ์บ่อยๆก็เกี่ยวที่จะทำให้มัน
ขึ้นกับขนาดมากกว่าความถี่
ถ้าบ่อยกับเล็กไม่เป็นไรแต่แต่ถ้าบ่อยกับ
ใช่
big
<laughs> yes <laughs> คือความถี่เนี่ยไม่ไม่ค่อยมีผลเท่าเท่าที่รู้นะคะ
โอเค I get ละ <laughs> โอเค
แต่ว่าไม่ใช่เท่าที่รู้เท่าที่ประสบการณ์ของคนไข้ที่เรา
อืม
อ่ะ consult กัน
ถี่ไม่เกี่ยวงั้นผมเข้าใจถูก
ถี่ไม่ค่อยเกี่ยวมากแต่ว่าถ้าใหญ่ด้วยแล้วถี่ด้วยก็เกี่ยว
เกี่ยว
แต่ถ้าใหญ่มากแล้วไม่ถี่นานๆทีเนี่ยมันก็มันก็ไม่ค่อยเป็นไร
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค
อ่าใช่อ่ะอันดับแรกคือเรื่องของความดันในช่องท้องที่เพิ่มขึ้นที่ทำให้หลวมนะคะความดันในช่องท้องที่เพิ่มขึ้นก็จะเป็นอย่างที่เทรนเนอร์วิกบอกอย่างเช่นหมอนวด
อืม นวดหมอนวด
อ่าหมอนวด
อ่านักกายภาพบำบัดอะไรอย่างนี้
ใช่เพราะว่าเราออกแรงไงอืมอืม
และเกร็งโดยที่ไม่รู้ตัวใช่ไหมแล้วทำทุกวันวันละหลายๆคนด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะยกของหนัก
อืม ก็เป็น
อ้าวแล้วเอ
อ๋อใครที่ทำงานแบกหามยกของเปิดร้านทำขายของออนไลน์ยกถังถึง
อ อ่าใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะท้องผูกอ่าต้องเบ่งอึ
อืม เกี่ยวด้วยเหรอ
ความดันในช่องท้องเพิ่ม
เอออันนี้ไม่รู้อันนี้ความรู้ใหม่
อ่าผู้หญิงที่ท้องผูกบ่อยๆนะคะ
ฮะ
ก็แบบว่าหลวมได้เนาะ
โยคะโยคะ
โยคะโยคะเนี่ยจริงๆถ้าคนที่เล่นโยคะเป็นเนี่ยทำให้ฟิตขึ้นนะเพราะ
มันอยู่ที่ท่าใช่ไหมฮะอยู่ที่การเข้าท่า
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าโยคะเนี่ยมันจะมีท่าที่คล้ายๆกับเกร็งตูดนะพูดคำนี้ได้ไหม
<laughs> ก้นฮะก้น
เกร็งก้นนะคะอ่าซึ่งการที่ทำแบบนี้ค่ะอึ๊บเนี่ยอันนี้มันคือคล้ายๆกึ่งกึ่งขมิบ
<laughs> โอเค อืม
อ่าโยคะบางอย่างเนี่ยทำให้แน่นขึ้น
อืม
อ่าแต่ถ้าโยคะบางท่าที่มันแบบ
เก่งท้องใช่ไหมฮะ
เกร็ง ใช่ค่ะเกร็งแล้วก็แบกเบ่งทำให้ความดันในช่องท้องเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ
จะทำให้หลวม
ถ้าอย่างนั้นผมสรุปอย่างนี้ได้ไหมว่าทุกกิจกรรมในชีวิตประจำวันถ้าเราเกร็งช่วงนี้โดยที่เรารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามเป็นประจำซ้ำ
ถ้าใช้คำว่าเกร็งเนี่ยมันมันอาจจะไม่ถูกต้องอาจจะต้องใช้คำว่าเบ่งหรือเพิ่มความดันคือเวลาเราเกร็งเนี่ยบางทีเราเกร็งเพื่อขมิบก็ได้นะ
ๆเอาเบ่ง อ่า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 
อ่าเวลาขมิบเราก็เกร็งตรงนี้นิดนึงใช่ไหมอ่าอย่างนั้นก็ทำให้ฟิตขึ้น
อ่า แต่อันนี้คือหมายถึงว่าเบ่งเก่งทั้งหมด
หมายถึงเบ่งเบ่งเหมือนเวลาเราแบบเบ่งอึ
ฮึดฮึดแรง
หรือว่าฮึด <coughs> ความดันในช่องท้องเนี่ยมันเหมือนจะมีมากขึ้นลมในช่องท้องมากขึ้นแล้วมันจะทำให้ตรงนั้นเนี่ยมันขยาย
อ่า ครับ ตรงน้องสาว
ใช่ใช่แต่ถ้าเราขมิบอ่ะคือเราทำให้มัน
กระชับ
กระชับแต่ถ้าเราเบ่งเนี่ยคือทำให้มันออกเหมือนให้อึออกให้อะไรออกเนี่ย
อืม อ่า เบ่งเหมือนเหมือนเบ่งฉี่เบ่ง
เบ่งเบ่งใช
อะไรอ่ย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการ
ใช่ใช่ใช่ ใช่อันนั้นคือความดันในช่องท้องเพิ่ม
ขยาย ผมเข้าใจแล้วขมิบคือการฟิตเหมือนที่ผมสอนสาวๆขมิบคือฟิตกระชับแต่ถ้าเบ่งคือขยาย
ใช่ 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 เบ่งคือแบบแอะ
มันต่างกันเหมือนเหมือนคนคลอดลูกแล้วเบ่งลูกอย่างนั้น่เออ
เบ่งลูก ใช ใช่พอเบ่งเนี่ยมันจะขยายออกนึกออกไหมคะแล้วพอความดันในช่องท้องมากขึ้นเนี่ยมันเหมือนเราจะแบบเราเบ่งมันตลอดเบ่ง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 ทำให้มันกว้างออก
อืมอืม บ่อยๆทำบ่อยๆมันก็เลยเกิดกรณีนี้ขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะส่วนการใช้งานนั้นก็อย่างที่บอกส่วนใหญ่ขึ้นกับขนาด
อืม
อืม
ซึ่งต้องเลือกขนาดให้ดีนะฮะสาวๆเป็นสำคัญ
<laughs> ไม่เป็นไร ถ้าขนาดใหญ่เราก็ใช้อุปกรณ์
<laughs>
ใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ช่วยได
อ่ะทีนี้มามาถึงประเด็น้สำคัญแล้วว่าสมมุติคนถ้าผู้หญิงเขาตัดสินใจมาทำ
อืม
repair แล้ว
อืม
ทำครั้งหนึ่งอยู่ได้นานไหม
repair เนี่ยจะมีสองแบบนะคะ
ครับ
ก็คือหนึ่งคือผ่าตัดกับสองคือแบบไม่ผ่าตัด
โอ้มีไม่ผ่าตัดด้วย
ใช่ค่ะ
เอาความรู้ใหม่อีกแล้วฮะ <laughs> ฮะ
ใช่ค่ะ <laughs> repair แบบผ่าตัดเนี่ยทำครั้งหนึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ได้นานเลย เพราะว่าเราอะไปตัดกล้ามเนื้อแล้วก็เย็บใหม่ มันก็จะทำให้แบบอยู่ค่อนข้างจะนานเลย ยกเว้นว่าเราไปใช้ขนาดที่ใหญ่มาก หรือว่าอยู่ในสถานะที่ความดันในช่องท้องเยอะ
อืม หรือเราไปมีลูกอีกคนหนึ่ง
มากๆ ใช่ค่ะใช่ อย่างนั้นมันก็จะโอกาสจะหลวมเพิ่มขึ้น
นานเลยของคุณหมอนี่คือประมาณกี่ปี
เรียกว่าขึ้นกับการใช้งาน ถ้าคนที่ใช้งานแบบว่าขนาดไม่ใหญ่นี่ก็ตลอดชีวิตเลย
ก็ไปเรื่อยเลยแล้วถ้าไม่มีลูกอีกก็คือไปเรื่อยเลย
เออก็ไปเรื่อยเลย ใช่ใช่แต่ว่าตรงเนี้ยก็อย่างที่บอกขึ้นกับขนาดด้วยขนาดที่เราใช้หรือของเล่นของเรา
อืมอืม ขนาดขนาดของผู้ชายนะฮะหรือน้องน้องน้องดิว
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้องถูกต้องอืมแล้วก็การขมิบที่เทรนเนอร์วิกสอนสาวๆด้วยอันเนี้ยจำเป็นมาก
<laughs> นะฮะ อืม จำเป็นต้องทำแม้จะทำ
ใช่
repair ไปแล้วก็ตาม
ใช่ค่ะ
ก็ควรยังคงขมิบอยู่
ใช่ค่ะจริงๆการขมิบเนี่ยมันไม่ได้ช่วยแค่ให้ฟิตอย่างเดียว มันช่วยให้
มันช่วยหมดเลย
ผู้ชายฟินด้วยไหมคะ
ฟินแล้วก็ผู้หญิงเองเวลาถึงจุดสุดยอดก็เขาเขาก็จะบอกนะที่เขาไปทำแล้วเขา
ใช่ไหมคะ
feedback กลับมาเขาบอกว่ามันจะเสียวกว่าเดิมมันจะแบบ
ใช่
มันจะดีกว่าเดิมมันจะฟินกว่าเดิม
ใช่ ใช่เพราะว่ามันเป็นการกระตุ้นให้เลือดไปเลี้ยงตรงนั้นเยอะขึ้นพอเลือดเนี่ยไปเลี้ยงน้องสาวเยอะขึ้น sensory sensation การรับความรู้สึกอ่ะ
ครับ
มันก็จะมากขึ้น
ทีเนี้ยคนอยากรู้อะสมมติถ้าเขาเลือกวิธีการผ่าตัด
อืม
เจ็บนานไหมทำนานไหมมีนวัตกรรมอะไรยังไงบ้างเกี่ยวกับการผ่าตัดปัจจุบันเนี้ย
การผ่าตัด repair เนี่ยค่อนข้างจะแบบโบราณและคือมีมานานมากแล้วนะคะการผ่าตัดเนี่ยเจ็บนานไหมเนี่ยต้องบอกเลยว่านานถ้าผ่าตัดนะคะ
อืม ประมาณกี่วันนะ
ถ้าเราเลือกผ่าตัดเนี่ยเราต้องเรียกว่าห้ามมีเซ็กส์เนี่ยสี่สิบห้าวัน
โอ้นานมากเลยนะฮะ
นานนะคะนาน
เหมือนคลอดลูกเลย
ใช่สามีอาจจะต้องแบบไปซักผ้านอกบ้านใช่ไหมสับแสง <laughs> เขาใช้คำว่าอะไร
เอ้ยมีผมมีคอร์สสอนเรื่องไม่ไม่ต้องใช้นี่ใช้มือใช้อะไรอย่างอื่นได้มีอย่างอื่นได้
ใช่ไหม อ๋อ อันนี้ก็ไม่ต้องเนาะเออเออก็คืออาจจะต้องเว้นไปนานเลยถ้าผ่าตัดนะคะแล้วก็เวลาถ้าจะผ่าตัดเนี่ยต้องดูขนาดผู้ชายดีๆถ้าเปลี่ยนขนาดของผู้ชายบ่อยๆเนี่ยก็ไม่แนะนำไม่ใช้วิธีผ่า
ครับ ถ้าบางคนที่แบบว่ามีแฟนเยอะคบหลายค่นเปลี่ยนแฟนบ่อย
มี ใช ใช่ one night stand หรือว่าแบบคนที่เราไม่ได้คือเรายังไม่ได้ผูกมัดกับใครเนาะเราก็มีสิทธิ์ใช่ไหมอ่า
อืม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 
อันนั้นเนี่ยเราก็ยังจะไม่ค่อยแนะนำให้ผ่าตัด แนะนำให้ใช้เป็นแบบไม่ผ่าตัดดีกว่าเพราะว่าความยืดหยุ่นมันจะต่างกัน
อ่ะ อันนี้อันนี้คือข้อแม้ของการผ่าตัด
ใช่
พักฟื้นนาน
พักฟื้นนาน
ขนาดต้องต้องมั่นใจว่าประมาณไหน
ขนาดเนี่ย ใช่ใช่เพราะเราจะได้ทำให้ถูก
อ่าอย่าง อย่างถ้าคนที่มีสามีแล้วหรือมีแฟนคนเดียวมั่นคงแน่ใจแล้ววิธีนี้ก็โอเค
<laughs> ใช่ โอเคเลย
ถ้าถ้าจะยอมเจ็บนาน
ใช่ ถ้าจะยอมเจ็บนาน หรือถ้าแบบมีลูกมาเยอะๆ แล้วใช้มา
อ่าสมมุติมีลูกมาสามคนแล้ว
หนักๆ ใช่
ไม่เอาแล้ว
แล้วก็ใช้มาหนักๆเลย แล้วก็แบบที่ไม่ผ่าเนี่ยมันน่าจะเอาไม่อยู่แล้ว
อ่า
เราถึงจะมาแนะนำวิธีนี้
ขึ้นกับสภาพของน้องด้วย
ใช่ สภาพของน้องด้วยค่ะ ว่าน้องแบบบอบช้ำมาแค่ไหน
ถ้าน้องผ่านการคลอดมาสัก สามสี่ คนก็ควรจะต้องทำอันนี้ทำอันนู้นไม่อยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสสมรภูมิหนักมากอะไรอย่างงี้คลอด
อ๋อถ้าอย่างนี้วิธีการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับน้องด้วยเช่นกันการใช้งานถ้าสมมุติยังไม่เคยมีลูกมาเลยแต่ไม่มั่นใจว่ามันไม่ฟิตมันหลวมใช้วิธีไม่ต้องผ่าดีกว่า
อืม ใช่ อืม อืม ดีกว่ามาก
อ่ะมีมีอะไรอีกครับสำหรับการผ่าตัดที่อยากจะแนะนำ
ดีกว่ามาก การผ่าตัดเนี่ยนอกจากทำ repair เพื่อให้มันแบบกระชับแล้วนะคะ
อืม
เดี๋ยวนี้นะคะเทนวิกมี Revirgin ด้วย
ดูที่ ทำทำพรหมจรรย์ใหม่
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> โอ้โหทำได้ด้วยนะฮะสาวๆ
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนผมจะมักจะสอนว่าให้ใช้วิธีการแอปเอา แอปแบบว่าร้องไห้ทำเหมือนไม่เคยตัวสั่นอะไรเงี้ยตอนนี้ไม่ต้องแอปแล้ว
อ๋อ อ๋อ ไม่ต้องแอปมี
มีมีเยื่อพรหมจรรย์
มี Revirgin ก็คือแบบว่า อันนี้หัตถการทางการแพทย์อันนี้ของหมออันเนี้ยบางประเทศห้ามทำนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าบางประเทศเนี่ยเขารู้สึกว่า
ศาสนาเขาใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นศาสนาเขาที่แบบอ่าอะไรเงี้ยแต่ในไทยเนี่ยยังถูกกฎหมายอยู่นะ
อืมอืมอันนั้นเข้าใจ
เพราะฉะนั้นเราพูดได้
repair แล้วก็ทำเยื่อพรหมจรรย์ re-virgin นะฮะ
Revirgin ได้ ใช่ค่ะ ก็คือแบบนอกจากที่เราจะทำ repair แล้วเนี่ยเราสามารถทำเยื่อพรหมจรรย์ใหม่
ก็เป็นผ่าตัดเหมือนกัน
เป็นผ่าตัดค่ะ
แล้วใช้อะไรมาทำ
ก็ใช้ตัวผนังตรงนั้นนะคะ เราจะสามารถเย็บซ่อมได้ คือจริงๆ เยื่อพรหมจารีเนี่ย มันไม่ใช่เยื่อที่แบบตันเลยนะ
ครับ
คือไม่ใช่แบบเป็นเยื่อบางๆที่ตันช่องคลอดเลยไม่ใช่
เขาเป็นเยื่อโปร่ง
เป็นเยื่อที่มีรู เป็นเยื่อที่อยู่
เหมือนเหมือนผ้าลูกไม้เหมือนผ้าลูกไม้อย่างนั้นที่มีรูรู
ติดรอบๆห้องคลอดแบบเนี้ย ส่วนใหญ่นะคะ
ผมเคยเห็นรูปมันเป็นแบบเหมือนเป็นวงพระจันทร์
ใช่ค่ะ คือ คือมันจะมีรูตรงกลางอยู่
อ่าฮะ
อ่า เพราะฉะนั้นเราจะมีประจำเดือนได้ปกติ
ครับ
ถ้าเยื่อที่ไม่มีรูเนี่ยผิดปกติ คือประจำเดือนจะออกมาไม่ได้ อันนั้นคือเป็นโรคแล้ว แต่ของผู้หญิงปกติทั่วไปเนี่ย เยื่อพรหมจารีก็คือมันจะ มันจะยื่นออกมาจากช่องคลอด
อืม
ที่เทนวิเคยเห็นภาพนะคะ อ่า ยื่นออกมาแค่นั้น ดังนั้นเราเย็บซ่อมมันได้ แล้วมันก็จะกลับครบวง
ซึ่งเอาจริงๆผู้ชายก็ไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นค่ะ
<laughs> สำหรับผมนะปัจจุบันนี้ผมว่าไม่จำเป็นละเพราะว่าผู้ชายรุ่นใหม่นะเจนผมหรือเจนเด็กกว่าผมเนี่ยเขาไม่มานั่งคำนึงแล้วว่าผู้หญิงจะต้องบริสุทธิ์ผุดผ่องหรือมีเยื่อพรหมจารี
ค่ะ อืม อันนี้ดีมากเลยค่ะ
นะฮะมันผมจะสอนนักเรียนผมเสมอเลยว่ามันไม่ได้วัดความดีของคน
ใช่
คุณค่าคนไม่ได้ดูที่เรื่องเพศว่าบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์หมอเห็นเหมือนกันนะ
เห็นด้วย
นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
เพื่อนหญิงพลังหญิง
เพื่อนหญิงพลังหญิงมากค่ะดิฉัน
เออ
ใช่ค่ะกุ๊กไก่เห็นด้วยมากๆเลยว่าแบบมันไม่แต่ว่าเรียกว่าเป็นบริการสำหรับ
คนที่ต้องการจริงๆ
ใช่สำหรับคนที่ซึ่งมันซึ่งมันมีค่ะซึ่งมันมีแล้วแบบมันเป็นทุกข์ไงหญิง
ซึ่งก็มี <laughs> ซึ่งก็มี ผมขออีกประเด็นหนึ่งเมื่อกี้เราข้ามไปเรื่องทำ
ค่ะ
repair ตอนแรกบอกว่ามีแบบผ่าตัดกับแบบไม่ผ่าตัดคือเป็นยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะแบบไม่ผ่าตัดเนี่ยก็คือจะใช้คลื่นนะคะไปช่วยกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อข้างในอย่างที่บอกการหลวมเนี่ยมันเหมือนกับกล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่มีแรงใช่ไหมคะอย่างเทรนเนอร์วิกให้ขมิบคือทำให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้นทีเนี้ยบางคนเนี่ยกล้ามเนื้อมันไม่ค่อยมีเลยอะจะขมิบก็ขมิบไม่เป็นขมิบไม่ได้เพราะกล้ามเนื้อมันไม่มีอะเหมือนเราจะแบบยกของเนาะ
อืม ครับ อ่าอ่าอ่า แต่ไม่มีเลย
แต่กล้ามเนื้อมันไม่มีเลยมันก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องยกยังไงการใช้ตัวเลเซอร์ตัวนี้นะคะก็จะเข้าไปเนี่ยเพื่อช่วยกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อนะคะ
ครับ
ให้มันมีการสร้างกล้ามเนื้อเรียบเนี่ยรอบๆช่องคลอดค่ะแล้วมันก็ทำให้มีเรียกว่ามีเลือดเนี่ยไปเลี้ยงบริเวณนั้นมากขึ้นก็จะทำให้แบบฟินง่ายขึ้นด้วย
อืม อยู่นานไหมฮะทำครั้งหนึ่ง
จากงานวิจัยตัวนี้นะคะก็จะต้องทำซ้ำเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสาม ครั้งต่อปีค่ะ
คือกระตุ้น
ใช่ค่ะ
สมมติทำครั้งแรกอีกสามเดือน
ค่ะ อีกหนึ่งเดือนอ่า
อีกหนึ่งเดือนมาทำครั้งที่สอง
ค่ะอีกหนึ่งเดือนมาทำครั้งที่สามก็
ซึ่งซึ่งของคุณหมอก็จะมีเป็นคอร์สเป็นราคาเป็นคอร์สไปจนจนกว่าจะสมบูรณ์
ใช่ค่ะใช่เป็นคอร์ส ใช่ค่ะเป็นคอร์สสามครั้งแต่
แล้วพอทำครบปุ๊บอยู่ไปได้อีก
ประมาณหนึ่งปี
หนึ่งปี
อืม
ก็เป็นสาวไปอีกหนึ่งปี
ใช่แต่อย่างอย่างที่กุ๊กไก่อะกุ๊กไก่ก็ทำนะทำ repair เหมือนกันนะ <laughs> คือทำตอนนั้นเพราะว่าปัสสาวะเล็ดอืมแล้วก็เรามีลูกคนหนึ่งแต่ว่าคลอดเนี่ยผ่าคลอดนะ
ฮะ ครับ
ผ่าคลอดจริงๆแล้วมันไม่น่าจะมีปัญหา
อ่า
เออแต่ปรากฏว่ามีเหมือนกันเพราะว่าเวลาเราท้องเนี่ยช่องคลอดเราเนี่ยมันจะเตรียมตัวให้เด็กออกกันเนาะเพราะฉะนั้นมันจะขยายกล้ามเนื้อตรงเนี้ย
อ่า ตามธรรมชาติอยู่แล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากคลอดเนี่ยกุ๊กไก่ก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเอ้ยเวลาเราไอหรือจามหรืออะไรเงี้ยมันมีฉี่เล็ดออกมาเหมือนกันตอนนั้นก็เลยตัดสินใจซื้อเครื่องนี้เพราะว่ามันเป็นเครื่องแรกที่มันมี paper ว่ามันทำให้กล้ามเนื้อรอบช่องคลอดเนี่ยมันหนาขึ้นอ่าเราก็เลยแบบอ่ะเอาก็กุ๊กไก่ทำแค่ปีละครั้งอืม
คือทำกับตัวเองด้วยเครื่องที่ที่ถ้าใครไปที่คลินิกก็จะได้ทำ
ใช่ใช่ ใช่ก็จะได้ใช้ใช่
ไม่ต้องผ่าตัดไม่เจ็บ
ไม่ต้องผ่าตัดไม่เจ็บ
ไม่ต้องพักฟื้น
ไม่ต้องพักฟื้นค่ะน้องเส้นได้ค่ะสอดอไปทำก็แบบติดใจมากแล้วก็มีเพื่อนมาทำอีกหลายคนจริงๆกลายเป็นเครื่องที่ฮอตขึ้นมาของคลินิกเป็นต้นเหตุของการกลายเป็นศูนย์กีแห่งชาติ
โอเค มันมีชื่อเครื่องไหมฮะเครื่องนี้
<laughs> ก็
มันมันเป็นเลเซอร์หรือเป็นรังสีเป็นเลเซอร์
มันเป็นเลเซอร์อะเป็นเป็น อาร์ เอฟ นะคะเป็นคลื่นอาร์เอฟ
เป็นอาร์เอฟอ๋อ
ไม่เชิงแบบเป็นเลเซอร์แบบเจ็บๆไม่มีค่ะปลอดภัยมากไม่มีเขม่า
ไม่อันตรายไม่มีผลข้างเคียงใดๆก็คือสาวๆคนไหนเข้าไปทำก็ได้ไม่ต้องอายเพราะว่าอย่างสมมุติถ้าไปทำ
ไม่ต้องอายเลย
repair ต้องพักฟื้นผ่าตัดสี่สิบห้าวัน
ใช่ ใช่
ห้ามมีเพศสัมพันธ์ สี่สิบห้า
ใช่
วันแต่ถ้าคุณมาเจอไอ้เจ้าเลเซอร์น้องกีนี่
ใช่ ใช่พักแค่วันเดียว
วันเดียว
พักวันหนึ่งให้น้องแบบพักผ่อนวันเดียวหลังจากนั้นก็
ฟังดูน่ารักมาก <laughs> โอโอเคอันนี้เป็นทางเลือกที่ดี
ตะลุยนะคะตะลุยได้เลยค่ะอืม ซึ่ง ใช่ค่ะเพราะว่ามันไม่มีเขม่าด้วยบางเครื่องอ่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอกุ๊กไก่ด้วยนะครับที่มาให้ความรู้แล้วผมจะบอกเลยเป็นความรู้ที่ผู้หญิงที่ฟังอยู่ทุกคนนะฮะต้องรู้แล้วก็ควรที่จะนำมาคิดและว่าเฮ้ย เราขาดความมั่นใจเฮ้ยเราเสียเซลล์ตรงนี้เรากลัวอะไรตรงนี้ถ้ายังไม่แน่ใจที่จะทำให้มาปรึกษาคุณหมอกุ๊กไก่ได้ก่อนเลย
ใช่ค่ะหรือ
นะฮะคุณหมอน่ารักขนาดนี้แล้วก็อารมณ์ดีขนาดนี้ถามไปเลยไม่ต้องอายนะฮะ
หรือ ค่ะ
นวัตกรรมเดี๋ยวนี้ช่วยช่วยผู้หญิงให้มั่นใจได้แล้วก็